สวัสดีนะทุกคน ตอนเช้านิกกี้มีถ่ายงานนะ แล้วพอเลิกงานก็ไปทำหล่อซะหน่อย
มามาร์กหน้านะครับที่อาวิกาคลินิกนะครับของหมอพึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่สาขาอีทวิวนะครับ แต่ว่ามีหลายสาขานะจ๊ะ มีสาขาสยามด้วยแล้วก็เกสรด้วย สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะจ๊ะ
แล้วนี่นะทุกคนคือคุณเขาถ่าย TikTok เล่น เราก็อยากรู้เหมือนกันนะทุกคนว่าทำไมคุณเขาอกหัก
กูถึงต้องอกหัก กูต้องอกหักวะถามหน่อยทำไมกูถึงต้องอกหัก กูต้องอกหักวะโอ้ยอะอกหักเออ
แล้วหลังจากนั้นนะทุกคน คุณเขามาไลฟ์ด้วย ไลฟ์กับน้องขนมปังนะ แล้วหลังจากนั้นก็แวะลงไปหาน้องอ้วนพีด้วย
ซึ่งไอเดียที่เป็นเพื่อนเนี่ย เจลลี่บีนเนี่ยมันก็เรียกพี เออ บางทีก็ยังเรียกน้องพีอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีแค่คนที่สนิทจริงๆเรียกว่าน้องพี แต่มันไม่มีใครเรียกแล้วน้องพีอ่ะมันทุกคนเขาเรียก ขนมปังไงเข้าใจไหม พี่นิกกี้หยุดคือจะหยุดไหม ฮะ พี่นิกกี้หยุด หนูโดนบูลลี่ เป็นไงล่ะอ้วน อ้วนมาเรียกเขาน้องพีทีเดียวอ่ะ ตอนนี้คนหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนเรียกกูน้องพีแล้ว ไอเดีย มึงไม่ต้องกินนะก๋วยเตี๋ยวกูไม่ทำให้มึงกินแล้ว มึงไม่ต้องมาหัวเราะ ตอนนี้คนหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนเรียกกูน้องพีเรียบร้อยชื่อที่กูสร้างภาพมาน้องขนมปังแบบอ้าขนมปังพีนัทอะไรอย่างเงี้ย พีนัทน่ารักน่ารักขนมปัง เป็นไงล่ะ ความจริงถูกเปิดเผย ความจริงมันได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วทุกคนแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไม่มีความลับในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น รู้ก็รู้ไป แต่ใครเรียกหนูบล็อก ใครมาน้องพงน้องพีบล็อกให้หมดเลย เดี๋ยวบล็อกพี่นิกกี้ก่อนคนแรกเลย บล็อกมึงด้วยอ้วน ตัวดีเลย เออทุกคนรู้แค่ในนี้นะรู้รู้แค่ในเนี้ยในนี้รู้แค่ในนี้นะ ขอร้องแค่ในนี้เลยพอหยุด ไม่ต้องมาเรียกหนูน้องพีที่อื่นนะ
เบื่อวะ ครูบาช่วยน้องพี่ ด้วย ช่วยขนมปังด้วย ขนมปังโดนบูลลี่ ไม่เอาพี่นิกกี้พี่นิกกี้เรียกชื่อหนูว่าน้องพีหนูต่อยอ่ะ หนูต่อยอ่ะ บอกเลย เนี่ยแล้วตอนเนี้ยหนึ่งพันสี่ร้อยคนที่อยู่ตรงเนี้ย ถ้าใครยังไม่หยุด เรียกหนูน้องพีนั้นหนูจะนั่งไล่บล็อกทีละคนเนี่ย พูดจริงอุ้ย what the what อืม
ส่วนอันนี้นะทุกคนหลังจากที่คุณเขาลงไลฟ์คุณเขาแวะไปหาน้องบิมแล้วก็จอยไลฟ์ด้วยแบบหนึ่ง
ใช่หนูไปดูแมนยูกับแมนซีไง รออะไรอะ
แต่ว่าผม แต่คงไม่ทันแล้วคุณมีวีซ่าป่ะไม่มีฮะ
หมดไปแล้วครับเพิ่งหมดอายุครับ
อ๋อ แล้วแบบสมมติแบบถ้าประเทศที่แบบพี่ไก่อยากไปมีที่ไหนมั่งมั่งพี่ถ้าไม่ใช่อินเดีย
อยากไป ตอนนี้อยากไปปารีสค่ะที่สุด
ออกไปฝรั่งเศส ปารีสใช่ไหมแล้วก็มีที่ไหนอีกพี่
ไปอิตาลีอยากไป
ไปไหนเวนิส
ไม่อยากไปแบบ
โรม
โคโมไปแบบไปทะเลอ่ะอยากไปทะเล
ผมไม่เคยไปเลโคโมเลยผมไปกับพี่ได้ป่ะ
ได้สิ
เออไม่ไปอินเดียแล้วไปเลโคโมเหรอพี่
โอเค <laughs> ไปเรื่อยอ่ะ
ได้เดี๋ยวแต่อีกสองนาทีพี่ไปละ
หนูก็ไปแหละ มีคนบอกไปสเปน
สเปนสเปน อยากอยากไปสเปน
เออน่าไปนะ
เกิดมายังไม่เคยไปเลย
ไปสเปน มีอะไรมันมีอะไรนอกจากบอล
มีสเปนมีไอ้นี่ไอ
ปาร์ตี้มันมีปาร์ตี้เยอะใช่ไหมคะทุกคน
ไอบิซ่า
พี่นิกกี้เขาเลยอยากไป
ไอบิซ่า
พิซซ่า
ไอบิซ่าชื่อไอบิซ่าป่ะที่เป็นแบบ
พิซซ่า อ๋อ
ปาร์ตี้อ่ะ
อืมอืมอืม คนบอกทะเลสวย ติดตามนิกกี้นานแล้วครับแปลว่าอะไรอะเอาเหอะ
แล้วก็สเปสเปนมีไอ้นี่ไงมาไปแมลงวันป่ะ
ฮะ คืออะไร
เคยฟังป่ะไอแมลงวันสเปนอะ
ไม่เคย
ยังโอมไม่เคยฟังอะยังโอม
เกิดไม่ทันหรือเปล่า ล้อเล่นล้อเล่น เออเขาบอกให้ไปอีบิซ่าทุกคน ตอนเนี้ยนัดทองหล่อให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งไปถึงสเปน
ผมขอ
กรุงเทพยังนัดกันไม่ได้อะ
ผมขอคิวพี่ไปแล้วกันพี่บิมแบบ เมื่อไหร่พี่ว่างอะไรเงี้ย
อะไรนะ
ผมขอคิวพี่ไปแล้วกันว่าเมื่อไหร่พี่ว่าง
ที่ไหนหนูอ่ะ โอเค ได้เลย
แต่แบบ สมมติเป็นไกด์สมมติแบบพอจะบินปุ๊บแต่พี่มีแฟนปุ๊บ cancel เลยนะทริปอะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีอีกนานครับไม่อยากมีครับ
เออสมมติแบบโอ้โหตอนแรก
เราเป็นชมรมคนโสด
ไกด์ยังไม่มีแฟนแต่ว่าพอจะไปทริปปุ๊บไกด์มีแฟนเงี้ยโอ้โห
เออไม่มีไม่มีครับ
ยกเลิกนะ
ไกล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 ไม่อยากมีแฟน
กูต่อยไกด์ด้วย
ต่อย ต่อยกลับอะ ไม่ปรากฏลูกลูกทัวร์มีแฟนทุกคน
ไม่ไม่ลูกทัวร์เรื่อยๆน้อง
เปลี่ยนไกด์เปลี่ยนไกด์กระทันหัน
ลูกทัวร์อารมณ์ดีครับ
อ๋อ
ไม่เครียดครับลูกทัวร์สบายๆครับ
ครับ เห็นไหมคนเขาบอกโหดเกินนิกกี้ ใช่ทุกคนพี่นิกกี้เขา เป็นคนโหดนะคะล้อเล่น เดี๋ยวคนเชื่ออีก นิกกี้ใจดีค่ะ พี่นิกกี้เป็นผู้มีพระคุณทำให้หนูได้ดู คอนเสิร์ตใกล้
โอ้ไม่เลยพี่ขอพี่เมย์
ๆขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะคะ
พี่เมย์ก็ป่วยเลยป่วยเหมือนน้องเลยเสียงแหบมาก
เออป่วยจริงอะทุกคนป่วยอะ มีแต่พี่นิกกี้ไม่ป่วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากินแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
ไม่ไม่ วันที่สามที่กลับมาแล้วไม่ไหวแล้วกินยา
อ๋อ เขาบอก
ได้โอโอเคนะจ๊ะน้องบิ่มมิมเดี๋ยววันหลังมาคุยเล่นๆใหม่นะ เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ย
ชอบให้สนุกนะ
คุณ ไอ้ นี่นะผมให้คุณแบบ เอ่อไปเป็นไกด์ให้ผมนะ
แน่นอนผมรอเลย
ถ่ายรายการนะ
ได้ผมรอเลย
นะคุณสัญญาก่อนสิ
โอ้โห เออสัญญาสัญญา
สัญญาก่อนสัญญาก่อน
โอเค
โอเคได้บ๊ายบาย
ครับ
จ้า
ทุกคน เราก็จะไปแล้วนะคะ คุยอีกสามนาที คือจริงๆตอนแรกอะเปิดไลฟ์อะจะมาถามสาวๆว่าแบบ พี่นิกกี้ก็ยังไม่ไป ขอบคุณครับ จะมาถามสาวๆว่าแบบ ยังมีสาวๆอยู่ไหมวะ พอพี่นิกกี้มาก็ดูจะมีแต่หนุ่มๆว่าอยากให้บิมไลฟ์เสื้อผ้าอันไหนบ้างใช่ตอนแรกเราเริ่มมาก็คือเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ขายเสื้อผ้า ที่เราแบบไปทริปมา ยังแบบสาวๆมาตอบไหมอะ ลูกพี่ผมตัวจริงน่ารักไหมครับน่ารักมากค่ะใจดี ชื่อบีมหรือบีม ชื่อบีม เป็นไกด์ดีกว่าครับ ทุกคนคือบีมอะพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ให้เป็นไกด์จะพูดรู้เรื่องไหม นั่นแหละทุกคนแต่ว่า คือทำไมมันมืดจังห้อง มืดอะ ต้องชู ขึ้น สบายชิวๆแน่นอนค่ะ นั่งพื้นแล้วอะ ป้ายผู้ให้ของขวัญอันดับสองคือดูยังไงอะ วิว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์ในนี้มันดูไม่เป็น ว่าใครให้ของขวัญ เท่าไหร่บ้าง ต้องดูตอนจบ เพราะตอนจบมันจะขึ้นมาบอก ถ้าไปกันสองคนกล้าไปไหมครับ ไม่กล้า จริง ไม่กล้า ต้องมีเพื่อนไปด้วยค่ะ นั่นส่ง ลิปมาขอบคุณนะคะพี่นิกกี้ ไปเที่ยวแล้วแหละ บ๊ายบาย ใต้ตาดำๆนะ ใช่ หนูไม่ได้นอนเลย แล้วหนูก็ป่วยด้วย ใต้ตาดำใช่ไหม ไม่ทุกคนแล้วแสงนี่มันแย่มากด้วย หรือนี่คือตัวละครลับ อะไรคือตัวละครลับ นี่ไม่ใช่ซีรีส์ค่ะ เซรา เป็นที่ไฟแล้วแหละ ใช่ปะเพราะว่าถ้าเงยหน้ามันก็จะแบบ ก็จะดูปกติ ใครช่างถาม ถามอะไรอะ อะไรเพื่อบ่อยนะ ได้เลยค่ะ ได้ <laughs> ตัว secret <laughs> ช่วงนี้นะเวมสุ่มได้แย่มากแบบกล่องสุ่ม เวมเพิ่งสุ่มตัวนี้มา ชินจัง แล้วคือเวมอยากได้ชินจังใส่ชุดกระต่าย แต่เวมได้ชุดหมี อยากได้กระต่ายกระตุย ทุกคนมันน่ารักไหม ชอบชินจัง ทุกคนยังมีผู้หญิงในนี้ไหม กำลังคิดว่าไลฟ์ ขายเสื้อผ้าในนี้หรือว่าใน ไอ จี มันจะดีกว่ากัน ถ้าแบบในนี้ก็เอาไว้คุยเล่น ใช่ไหม เมื่อไหร่จะมีแฟนดีคะ ไม่ใช่เลยมีแน่นอนค่ะ อีกนานอย่างน้อยก็ครึ่งปี ขอพักใจ เพราะว่าเพิ่งเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะมาก แล้วก็ไม่พร้อมที่จะ มีใคร